เราต้องทำของใหม่เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่มีความต้องการใหม่ๆเสมอ ไม่งั้นเราตามตลาดไม่ทัน ลูกค้าเปลี่ยนตลอด ลูกค้าเปลี่ยนเร็ว growth mindset เลยสำคัญกับผู้ประกอบการและ SME รายเล็กๆ และเอาชนะในจุดเล็กๆ แต่ว่าสร้างผลกำไร สร้างผลตอบแทน
อยากชวนทุกคนมาเสียเวลากับเรา 2 วันครับ แต่อาจจะเป็น 2 วันที่ทำให้เราประหยัดเวลาชีวิตไปหลายปีเลยก็ได้ เพราะว่าวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้เราจะมีการจัดงานที่ชื่อว่า Thailand Restaurant Conference สัมมนาร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดประจำปีที่ Impact เมืองทองธานี ในธีมที่ชื่อว่าเล็กฟัดใหญ่ เราชวน speaker มากกว่า 30 ท่าน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็กที่เขาสามารถพัฒนาธุรกิจจนสู้กับแบรนด์ตัวใหญ่ได้ หรือแม้กระทั่งแบรนด์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แต่ที่ผ่านมาเขาเคยเป็นคนตัวเล็กมาก่อน เขาจะมาแชร์ว่าเขาทำยังไงเขาถึงเป็นแบรนด์ที่ก้าวขึ้นมาเป็นแบรนด์ขนาดใหญ่ได้ ซึ่งตอนนี้เรามีบัตร Early Bird จำหน่ายอยู่นะครับในราคา 1,500 บาทแลกกับ 20 session นะ และนี่คือโอกาสที่จะทำให้เรามาพัฒนาตัวเอง เพราะปัจจุบันเราจะอยู่กับที่ไม่ได้อีกต่อไป
ถ้าถามว่า Tofusan คืออะไร จริงๆ ก่อนหน้านี้เราเป็นแบรนด์ทำธุรกิจอาหารที่อยากจะทำของที่ดีมากพอที่เรากล้าให้คุณพ่อคุณแม่เรากิน มันมาจากความเชื่อเล็กๆ ว่าเราเคยได้ยินคนทำธุรกิจอาหาร โรงงานน้ำปลาไม่กล้ากินน้ำปลาของตัวเอง ต้องไปซื้อน้ำปลาของยี่ห้ออื่น เพราะว่ารู้ว่าคุณภาพของน้ำปลาตัวเองมันอาจจะไม่ดีพอให้ลูกให้คุณพ่อคุณแม่กิน แล้วเราก็ไม่เชื่อว่าเรื่องนี้มันควรจะเกิด เราเชื่อว่าเราควรจะทำของให้ดีมากพอ อันนั้นคือธุรกิจ เราเริ่มจากนมถั่วเหลืองก็เราก็พบว่ามันไม่ใส่น้ำมัน ไม่ใส่นมผง ใส่น้ำตาลน้อย อันนั้นคือจุดยืนของเราจริงๆ เราก็ทำอันนี้มาเรื่อยๆ แล้วก็ roll out เป็น product อีกมากมาย ช่วงแรกเนี่ยเราเริ่มเงินจากเงินน้อยเพราะฉะนั้นสู้กับคนตัวเล็กพอช่วงกลางๆ เริ่มมีเงินทุนจากสะสมจากการที่เก็บเงินมาได้มันก็อีกแบบหนึ่ง แล้วก็ตอนโตก็อีกแบบหนึ่ง แต่ทุกตรงเหมือนกันก็คือว่าเราต้องทำของใหม่เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่มีความต้องการใหม่ๆเสมอ ลูกค้าเปลี่ยนไปบ่อยเปลี่ยนไปหมด เปลี่ยนไปใหม่ แล้วก็เปลี่ยนตลอดเวลา เราไม่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกคน แต่ว่าเราต้องโฟกัสเป็นลูกค้าเป็นกลุ่มๆ แล้วเราก็ทำสินค้าให้ตอบโจทย์ลูกค้าเป็นกลุ่มๆ ให้ได้เร็วแล้วก็ได้มากที่สุด เราเป็นองค์กรที่ไม่แก่ เพราะฉะนั้นเราก็จะปรับตัวเร็วทำสินค้าเร็ว อะไรไม่ work เราก็หยุดอะไร work แต่ว่าอาจจะ work ได้แค่นี้ในช่วงเวลาเท่านี้เราก็ทำเป็น seasonal product ออกมา อะไรที่ขายดีเราก็อาจจะทำเป็น product ยาวๆ อีกอันนึงคือเราทำต้นทุนแล้วก็ให้สอดคล้องกับราคาขายได้ดี เราคิดว่าแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นองค์กรที่เติบโตตลอดเวลาทำไม R&D ถึงสำคัญใน Tofusan เพราะว่าตลาดที่เราอยู่เนี่ยจริงมีผู้เล่นรายใหญ่อยู่เยอะ แล้วการที่เราเป็นตัวเล็กแล้วอยากจะแทรกเข้าไปในตลาดใหญ่เนี่ยจุดหนึ่งที่เราทำได้เร็วกว่าเขาก็คือการทำสินค้าใหม่ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคใหม่ๆ และนั่นเป็นจุดเดียวที่คนตัวเล็กแบบพี่สมัยตอนยังเล็กมากๆทำได้และเอาชนะในจุดเล็กๆ แต่ว่าสร้างผลกำไรสร้างผลตอบแทนนั่นปัจจัยที่หนึ่งขอเพิ่มอีกอันนึงเพื่อให้เรามีลูกเงินไปจ่ายลูกน้องได้เพิ่มขึ้นในปีหน้า อันนี้สำคัญนะ เพราะถ้าเรา หยุดอยู่นิ่ง สมมติเราได้ขายได้100 บาท ปีหน้าก็ขายได้100 บาท ปีถัดไปได้100 บาท แต่เงินเดือนลูกน้องเพิ่ม มันจะถึงจุดหนึ่งที่เราอ่ะจะขาดทุน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มสินค้าใหม่ เพื่อให้เรามี growth revenue พอเรามี growth revenue เราก็สามารถไป growth เงินเดือน salary ของพนักงานทุกคนได้ ซึ่งทีมเราก็จะเติบโตไปด้วยกันได้สำหรับสมัยนี้ mindset ของการทำ R&D จริงๆอ่ะมันตรงกับคำว่าภาษาอังกฤษเรียก growth mindset ก็คือยังคิดว่ามีโอกาสเราก็ยังทำไปเรื่อยๆ ผิดพลาดได้นะไม่เป็นไรนะ แต่ผิดพลาดเล็กๆนะแล้วก็ล้มแล้วก็ลุก fail fast fail forward ซีรีส์พวกนี้มันคือเรื่องเดียวกัน แต่ถ้าเรามี mindset แบบ fixed mindset เมื่อไหร่นะเราแพ้แน่นอน เพราะอย่างน้อยเนี่ยต้นทุนเงินทุน เวลาความสามารถของพนักงาน เราอาจจะไม่ได้มีความสามารถไปสู้กับบริษัทใหญ่ๆได้เลย growth mindset เลยสำคัญกับผู้ประกอบการและ SME รายเล็กๆ ไม่งั้นเราตามตลาดไม่ทัน กลับไปเรื่องเดิมที่ลูกค้าเปลี่ยนตลอด ลูกค้าเปลี่ยนเร็ว แล้วก็เร็วขึ้นเรื่อยๆ จากโซเชียลมีเดียจากอินเทอร์เน็ต จากการสื่อสารที่ง่ายขึ้น ถ้าเราตามไม่ทันเนี่ยเราไม่สามารถไปเก็บลูกค้าใหม่ๆได้เลยแปลว่าเราก็จะไปแพ้กับคนที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ หรือไม่ก็เป็นแพ้กับผู้เล่นหน้าเดิมที่เขาขยายตลาดใหญ่ขึ้น หน้าที่ของผู้ประกอบการจริงๆ ก็คือเรียนรู้ตลอดเวลา แล้วก็เอาอะไรก็ได้มาปรับใช้ ถ้าถามว่าตอนที่เราเป็นคนตัวเล็กอ่ะเรามีภาพการมองว่าตัวเองจะกลายเป็นคนตัวใหญ่ไหม ผมตอบตรงๆ ตอนที่เราเป็นคนตัวเล็กอ่ะเรามองแค่ว่าเราอยากจะเป็นคนที่ตัวใหญ่ขึ้นนิดนึง แล้วพอมันถึงจุดหนึ่งอ่ะเราเริ่มมองเห็นทางว่านี่คือทางของเรา ผมยังเชื่อจริง ๆ ว่าการที่เป็นคนตัวเล็กแล้วไม่มองไปข้างหน้าเลย ผมคิดว่าอันเนี้ยจะทำให้เราไม่โต แต่การที่เรามองไปไกลเกินไป แล้วไม่มองใกล้ๆว่าจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นได้จริง ผมคิดว่านี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานเนี้ยผมคิดว่าเราจะได้มองมุมมองหลายๆแบบ แล้วน่าจะไปต่อยอดว่า สมมติวันนี้เรากำลังจะไปข้างหน้าไกลๆ เราเห็นคนไกลๆแล้ว เราก็เห็นทางไกลๆ เราก็เห็นเล็ก ๆ ด้วย เห็นกลางๆด้วย มันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยชัดเจนขึ้นในทางของเรา แต่สุดท้ายผู้ประกอบการหรือทุกคนนะครับก็ต้องหาทางที่จะโตไปได้ด้วยตัวของตัวเอง แล้วก็จะเป็นทางของตัวเองที่ทำให้ธุรกิจเติบโตและยั่งยืนไปครับ ได้แน่นอน สู้ในหมัดของตัวเอง อย่าไปซื้ออุปกรณ์ใหญ่ ๆ แล้วคิดจะไปทุบกับเขาเพราะว่ายังไงอุปกรณ์เขาใหญ่กว่าเรา แต่เราต้องมีจังหวะการชก มี speed การชก มีจุดการชกที่เหมาะสมกับเรา เราอ่ะก็ชนะได้ ผมคิดว่ามันจะมี 2 เรื่องที่ผมอยากจะมาแชร์จริงๆ ก็คือว่าเรื่องแรกคือเวลาเราคิดจะทำ R&D ในระดับอุตสาหกรรมอาหาร เราต้องคิดถึงเรื่องอะไรบ้าง มีเรื่องอะไรที่เคยผิดพลาดมาแล้ว มีเรื่องอะไรที่เราคิดว่าทำเรื่องนี้แล้วน่าจะประสบความสำเร็จ จะแชร์เรื่องนี้สำหรับการทำธุรกิจอาหาร แต่ละสเกลเนี่ยไม่เท่ากัน คือตอนที่เราเล็กเนี่ยมันก็แบบหนึ่งตอนที่เราเป็นระดับกลางมันก็แบบหนึ่งตอนที่เราใหญ่ขึ้นมาประมาณหนึ่งมันก็อีกแบบหนึ่งก็จะเอาเรื่องพวกนี้มาตีแผ่เพื่อให้คนที่มาฟังทุกคนเนี่ยได้มี guideline ในการไปทำธุรกิจของตัวเอง แล้วประสบความสำเร็จ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้อยากจะแชร์ แล้วก็ไม่มีเคยมีวงไหนที่เอาเรื่องนี้มาแชร์เลย เพราะปกติก็จะเป็นเล่าเรื่องธุรกิจปกติ คนที่มีธุรกิจอาหารอยู่แล้ว แล้วอยากจะเอา knowledge เอาความรู้เข้าไปใส่เพื่อต่อยอดธุรกิจอาหารของตัวเอง แล้วจะน่าสนใจมากขึ้น คือความตั้งใจเลย คือเอาความรู้ไปจับ เอาวิทยาศาสตร์ไปจับอาหาร แล้วทำให้อาหารเนี่ยต่อยอดขึ้นไป เอา Marketing ระดับภาพรวมไปจับ แล้วทำให้ธุรกิจของตัวเองขยายต่อไปได้ ซึ่ง TRC เนี่ยหรือ Thailand Restaurant Conference เนี่ยน่าจะช่วยให้คนตัวเล็กๆ หรือคนที่เป็นตัวใหญ่ก็ตาม แล้วอยากจะปรับตัวเปลี่ยนแปลงให้ทันยุคสมัยเนี่ยได้ฟัง speaker มากกว่า 20 คนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคือฟังคนเดียวแล้วเอาไปปรับใช้ก็อาจจะได้ประโยชน์มากแล้วนะ มี 20 คนให้เลือกเนี่ย ผมคิดว่าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็เอาไปปรับใช้สำหรับบัตร 1,500 บาท ผมคิดว่าแค่ speaker 1-2 คนเนี่ยที่เป็นตัวเจ๋งๆ เป็นคนเบ้งๆ ที่เราไม่เคยฟังเขามาก่อนเนี่ย ผมว่าแค่นี้ก็คุ้มมากแล้วครับ เราพบกันที่งาน Thailand Restaurant Conference นะครับ วันที่ 15-16 มิถุนาที่ Impact Hall 5 เมืองทองธานี จริงๆ อยากให้มาเจอกันจริงๆ ครับ แล้วพบกับผมนาม Tofusan ในหัวข้อยกระดับธุรกิจอาหารด้วย R&D